สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับปลาตะเพียนนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะต้องมี แบงค์เราจะใช้แบงค์ร้อยหรือแบงค์20แบงค์50ก็ได้ แต่ต้องเป็นแบงค์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใช้5ใบ นะคะ5ใบนี้นะคะ2ใบจะเป็นลำตัวนะคะ แล้วก็อีก3ใบนี้ก็จะเป็น คีบบนคีบล่างแล้วก็เป็นหางทั้งหมด5ใบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาพับ อันนี้นะคะ เป็นคีบ เวลาที่เราพับคีบ ส่วนลำตัวเนี่ยก็จะใช้2ใบนะคะ เดี๋ยวจะพับลำตัวให้ดูก่อน ลำตัวนี้นะคะเราใช้2ใบ แต่ว่าธนบัตรเนี่ยใบมันจะใหญ่ เราก็จะต้องพับ ให้ ธนบัตรเนี่ยเล็กนิดนึงเพื่อที่จะให้ดูปลาของเราเรียวนะคะ เราก็จะพับโดยใช้ไม้บรรทัด นี้นะคะ แล้วก็ พับขึ้นมา ก็ต้องใช้ไม้บรรทัดทั้งคู่นะคะ เพราะว่า เส้นมันจะได้คม ก็ทำให้พับขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาไม้บรรทัดกรีด นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นปากเราก็จะพับออก อย่างนี้นะคะ พับอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นปาก นะคะ ก็จะทำอย่างนี้ ทั้งสองใบ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็น ลำตัวนะคะ แต่ว่าเวลาพับปากเนี่ย ต้องคนละด้านนะคะ เพราะว่า เราจะใช้ประกบอย่างนี้ เพราะนั้นเวลาพับ เนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็น ด้านนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำตัวที่เวลาประกบแล้วเราหันทั้งสองด้านก็จะเห็น รูปในหลวงหัน พระเศียรขึ้นทั้ง สองใบนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะพับคีบ คีบนี้นะคะก็ จะต้องพับเป็นสามเหลี่ยมลงมาอย่างนี้ พอเสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้บรรทัดเนี่ยนะคะ พับครีบนะคะ ต้องใช้ไม้บรรทัด โดยใช้ด้านที่มีขีด เราจะได้เห็น นะคะ แล้วก็ ใช้อันนี้พับขึ้นไป นะคะ มันก็จะคม ทำให้ครีบปลาของเราสวยงาม นะคะ เราก็จะพับ กลับไปกลับมาอย่างนี้ค่ะ พับกลับไปกลับมา ต้องให้แนวตรงกันนะคะ นะคะ พับกลับไปกลับมา กลับไปกลับมาตลอดทั้งใบเลยนะคะ ธนบัตรทั้งใบ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พับกลับไปกลับมาจนได้อย่างนี้ นะคะ พับกลับไปกลับมา เวลาที่พับก็จับให้ตรงๆนะคะ เส้นจะได้ตรงไม่เบี้ยวไปเบี้ยวมานะคะ นี่ค่ะ พับอย่างนี้ทั้ง3อันที่เป็นคีบนะคะ พับจนเรียบร้อยก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นคีบบนคีบล่างกับหาง นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธี พับลำตัวอีกทีหนึ่งนะคะ